NORMALLY
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย
NORMALLY ส้วัสดีครับ
สวยอีกแล้ว
เอาแล้วรายการนี้เขา
โอ้โห เอ่อโทษนะคะ
เขา
ดีเนาะ
เขาคัดจากร้านค้านี่คัดจากเจ้าของร้านหรือเปล่าคะมานี่สวยทุก
เออ
ทุกร้าน
คนเลย
โอ
เล้ย
ยสุดยอด NORMALLY ที่แปลว่า
ค่ะ
normal แบบปกติอะนะ
ใช
ค่
ฮะ
ค่ะ
ะ
NORMALLY คืออะไรยังไงครับ
ใช่ค่ะ เราเป็นแบรนด์เอ่อ everyday lifestyle product ค่ะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าจริงๆ background เนี่ยที่บ้านเนี่ยตั้งแต่อากงเลยค่ะ เราทำโรงงานพลาสติก
ค่ะ
อ๋อ
มาใช่ค่ะ แล้วก็พวกเราเป็น
ครับ
Gen สามละ ก็เลยคุยกันว่าเอออยากจะทำแบรนด์ที่ต่อยอดจากความเชี่ยวชาญของที่บ้านค่ะ ทีเนี้ยพอมาทำแบรนด์เราก็คุยกันว่าเอออยากทำให้มันเป็นสไตล์วัยรุ่นเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็หรือแบบตามเทรนด์ตอนนี้เหมือนว่าเทรนด์เกาหลีหรือนอร์ดิกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็
ค่ะ
อืม
เลยเน้นว่าเอออยาก lead ด้วยดีไซน์
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าต้องมีฟังก์ชันที่แตกต่าง
ใช
อ่
่
อ่า เป็นยัง
า
ค่ะ
ไงฮะ เล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวให้น้องกี้แชร์เนาะ
ได้ค่ะ อันนี้เริ่มจากตัวนี้เลยก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นกระบอกน้ำค่ะ
ครับ ครับ
หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
ค่ะ
ช่วยถือ
สามารถ ได้ค่ะ นี้มีหูหิ้ว
นี่
ใสมากเลยอ่ะ
ในตัวด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าคนได้สัมผัสนะคะ จะสังเกตได้ว่าพลาสติกของเราเป็นพลาสติกที่แบบเนื้อหนามาก
เออจริงครับ
ค่ะเพราะที่บอกก็คือโรงงานเราจริงๆก็คือเหมือนแบบได้
ค่ะ
ไอ โซ จริงจังเลยแล้วก็จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ส่งออกด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เรื่องคุณภาพก็ลีด
อ๋อคุณภาพแน่นอน
ค่ะ
ค่ะไม่ต้องกังวลว่าเออบางคนเนี่ยว่าเอ๊ะของจีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
เออเออเออ ใช่เพราะของพวกนี้สำคัญเนาะมันเป็นสิ่งที่สัมผัส่กับชีวิตประจำวันเรา
ใช อาหาร
ถูกต้องค่ะ
อาหารที่เราทานเข้าไป
ใช่ค่ะ
อ่า
หูนี่ก็เป็นพลาสติกนะพี่ ไม่ใช่ผ้านะเพราะฉะนั้นแข็งแรงแน่นอน
เออเออ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วดูดีด้วยนะ
ครับ
สีค่อนข้างเป็นพาสเทล
ใช
พาสเทลหมดเลยค่ะ
มาธีมเกาหลี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ธีมเกาหลีเลยใช่
ดูจากทรงแล้ว
มินิ
ดูรู้เลย
ค่ะ
มอล
ว่าเวลาที่แบบว่าเราซื้อของเกาหลีและ F ของเกาหลี ก็จะมีความเป็นพาสเท
เออ
ใช
ล แล้วก็มีความน่ารักทรวดทรงเขาก็จะดู
่
modern หน่อย จะไม่ใช่แบบเหยือกน้ำสมัยก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ดูมีดีไซน์ด้วยพี่ และน่าจะมีฟังก์ชัน
ใช่ค่ะ
เหยือกเป็นยังไงครับ
ครับ
อันนี้เป็นอย่าง หนึ่งจุดสอง ลิตรค่ะ
อืม
เอ่อตัวนี้มีฝาเปิดปิด
อ๋อนี่พิเศษตรงนี้
ยังไงคะ
ใช่
ยัง
ฝน
อย่างนี้ค่ะคุณ
ไงคะ
กด
ฝน
อ๋อกด
อ๋อ
ใช
ปกปกติแล้วเนี่ยแบบรุ่นเก่าเขาจะมีซี่ซี่เนาะ
่
เออ ใช่
ใช่ไหม
ปอกแป๊ก
ใช่
เก่าไปไหม
แหมพี่
อ่ะอ่ะ
แล้ว
เก่า
อ่ะ
หมุนแล้วหมุนเอาเหรอ
เขินพี่เขินเลยอะ
แล้วหมุนเอาใช่ไหม
ใช่น้องอาร์มพี่เขินเลย
อันนี้ก็คือดูมี
ครับ
ตรงนี้โอ้เขาก็จะทันสมัย
สไตล์มากขึ้น
ค่ะ
โอ
ตรงที่ว่าเปิดแล้วก็ปิด
้ยน่ารัก
ใช่ค่ะ
ได้ไม่ให้หก
แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ลูกค้าเราอะค่ะจะเป็นสายหลายๆกลุ่มเลยค่ะกลุ่ม home cafe ด้วย
ครับ อืม
คือคนที่ชอบทำคอนเทนต์น้องๆเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเอ่อคุณแม่วัยรุ่น
อ๋อ ค่ะ อ่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองว่าเป็นของแต่งบ้านได้ด้วยคือเอาไปตั้งแล้วก็แบบ
จริง
เออมันวางแล้วมัน
เออ
มัน
มี
เก๋ๆ
กลืนไป
มัน
ดีไซน์อ่ะ
เนาะ
หมด
มันทำให้แบบเป็นบ้านเราดูดี
เออ
ใช่
มีสไตล์ไปเลยเนาะ
คอนโดก็คือเก๋อะไร
ใช่
เนี่ยน่ารักแค่
อย่างงี้เนาะน่า
เออ
เอาเหยือกน้ำมาตั้งก็ดูเก๋ขึ้นมาทันทีเลยตรงโต๊ะนั้น
รักมาก ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันเหยือกมันเป็นมากกว่าเหยือก
เออ
ใช
ใช่ค่ะ
อ่า
่
แล้ว
ครับ
ราคาจริงๆก็คือคุ้มค่ามากอะไรอย่างงี้
ค่ะไม่
เหรอ
ใช่
แรง
อ่า
ค่ะ
แอบบอกเลยได้ไหมอะอยากรู้
ราคาเป็นยังไงคะแต่ละ
อ่ะบอกได้ไหม
เลยอ่ะ
อันแต่ละ
อยากรู้ทีละอันเลย
ตัวนี้
ชิ้น
เออ
อันนี้ร้อยสามสิบเก้า
โอ้
อ้าวเหรอ
ค่ะ
โหร้อยสามสิบ
ครับ
นี่ร้อยสามสิบเก้า
เก้า
ใช่ค่
ร้อยสามสิบ
เป็น
ะ
เก้า
วัสดุ food grade ด้วยนะ คะ
food grade
food grade มั่นใจปลอดภัย
ค่ะ
ค่
ค่ะบี
ใช่
ะ
พี เอฟรีไม่มีสารก่อมะเร็งค่ะ
ค่ะ
อืม
โอ
โหนี่สำคัญ้มากนะพี่
อันนี้สำคัญนะ
ไม่แพงเลย
หลายคนมองข้ามนะจริงๆนี่คือ
อืม
ค่ะ
ชีวิตเลยนะ
แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
กระบอกน้ำอันเล็กล่ะคะถ้าเราจะพกไปไหนเท่าไหร่คะสมมติเราไปฟิตเนสอะไรอย่าง
ราคาเหรอ
อ่าสวย
งี้ สวยๆแบบว่ายืน shake นะ
อ่ะยืนเช็คข้างหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอครับพี่
ๆไป
ก็ต้องโชว์หน่อยว่า
เอ
เอ
แบบเฮ้ยกระ
อ
๊
บอกสวยนะเออ
หรือว่าเอาไปออฟฟิศก็ได้ค่ะแบบ
อะไรอย่างงี้พก
ครับ
วางไว้เก๋
น้ำค่ะอันนี้เท่าไหร่คะ
อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
อ๋อ
โอ้ย่อมเยาลงมาอีกร้อยสิบเก้าบาทครับ
ๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาที่ Tupperware บ้าง
ด้วย
อันเนี้ยค่อนข้างเป็นพระเอกของเราค่ะเพราะว่า
อืม
ด้วยฟังก์ชันแล้วก็
สิ่งนี้นี่คือแม่บ้านผมห่วงมากเลยนะ
อ๋อเออ
จริงเหรอคะ
คือห้ามจะไปบ้านเพื่อนไปเลยแบบกลับมาสาม
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ครบไหม
ถึงบ้านเหลือสามหรือเปล่า
เฮ้ย ทำไมทุกคนต้องทวง
ห่วงมาก
Tupperware มากงงเหมือนกันนี่ก็เป็นเหมือนกันที่บ้าน
อ๋อ จริง
ค่ะ
ค่ะ
ๆวิดูดีอ่ะ
เพราะว่า
น้องมาพร้อมถาดค่ะ
มาทำถาดเพราะว่าอาอย่างถ้าคุณแม่แบบ
ค่ะ
pack lunch ไปให้ลูกๆอะไรเงี้ยค่ะก็แบบจะได้แยกของชื้นกับของแห้ง
ครับ
อ๋
ใช
น่ารักจัง่
อ๋อ
ค่ะ
อ
ขออนุญาตให้เห็นนะฮะเอากล้องครับดูใกล้ๆนะนี่
ค่ะ
เลยค่ะ
มีชั้น มีชั้นนี้ รองอยู่ชั้นที่สอง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใส่ชั้นรองลงไปแล้วก็ปิดฝาได้
ปิดฝาแล้วก็อันเนี้ยค่ะเราทำเป็นซีลอย่างดี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือน้ำอะไรไม่
ไม่รั่ว
ไม่
รั่ว
อ่
หก
แล้วที่เด็ดก็คือเอาเข้าไมโครเวฟได้เลยไม่อันตราย
า
ว้าว
อืม
โอ้ดี
ดีง
อันนี้ดีอันนี้
ใช่
าม
ดีค่ะชอบ
ค่ะอันนี้ก็คือ
เฮ้ยดีจริงอ่ะ
ชอบ
อ่ะอันนี้คือตอบโจทย์แสดงว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เข้าใจคนใช้งานจริง
คิดมาแล้วครับ
เข้าใจคนสมัยนี้ทุกอย่างต้องเข้าไมโครเวฟ
ๆคนสมัยนี้จริงๆใช่
เข้าไมโครเวฟ
ผมเห็นภาพแล้วนะด้านล่างคือ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวสวยข้างบนก็คือพะแนงของผม
อุ๊ยทำไมต้องเป็น
เออ
แยก
พะแนง
พะแนง
แยกชั้นเนี่ยชอบกิน
ชอบกินพะแนงอืม
ค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงค่ะก็คือถ้าสามารถไม่อยากเอาตัวถาดรองก็คือ
ค่ะ
ใส่เข้าไปได้
ได้เหมือน
อ๋อ
เลย
กัน
ก็ได้แล้วแต่ไม่เอาถาดรองก็ได้
ใช่
ค่ะ
ก็เพิ่ม space เข้าไป
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะ
อุ๊ย
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยอัน
เอา
สามารถ
นี้คือ
มันก็เพิ่มความจุ
ใส่ด้านบนได้เพิ่มความจุให้ข้าง
โอ้ย
เพิ่มความจุ
ค่ะ
ล่าง
โอ้
ได้อีก
ค่ะ
อ๋อ
นี่เข้าใจทำมากอะ
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้สวยอย่างเดียวแต่ว่าแบบฟังก์ชัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครบ
คุ้มค่ามากซื้อไปอันหนึ่ง
โอ้คิดมาดีอ่ะ ใช้ได้ทั้งแบบคว่ำหงายได้หมดเลย
ใช่ แล้วก็ไม่ไม่ร่วง
แล้วก็ไม่หก
ใช่
เลยค่ะ
ด้วยแน่นด้วย
ไม่หกด้วย
ว้าวโห Amazing นะครับอันนี้
แล้วก็
ค่ะ
ราคาเป็นไงครับเนี่ย
อันนี้ร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
ไม่แพง
เอ้ยโอเคมาก
โอ้โห
เลยไม่แพง
นึกว่าจะสาม
คุ้มมาก
เลย
ร้อยสี่ร้อยแล้วอ่ะ
ใช่ปกติจะแพงมากนะคะ
ทำไมไม่ขาย
เออ
เวลาที่เราซื้อ
แพงๆหน่อย
เออ
ก็อยากให้ก็ normally อะค่ะอยากให้ทุกคนได้ใช้
อ๋อ
จับต้องได
กัน
น่า
้
ใช่ได้ใช้ของดีด้วย
รัก
อืม
แล้วก็ดีไซน์แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกคอลเลกชันใหม่ๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่
ครับ
ค่ะอย่างนี้ก็เป็นโทนเกาหลีเนาะ
ะ
ครับ
เป็นโทนนอร์ดิกเดี๋ยวถ้าเป็น
อืม
festive ก็จะมีลายอื่นๆด้วย
ขึ้นมาติดตามได้
ใช
น่ารักมา
เรื่อยๆ
่
ก
เลย
ค่ะ
น่ารักน่ารัก
เลย
NORMALLY ครับ
เย้
ค่ะ
เย้
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นะค
ค่
ครับ
ะ
ะ
ของเขาดีจริงเหรอพี่
มันเป็นพาสเทลที่ชอบพาสเทล
ฟู้ดเกรด เออ